สวัสดีครับชาวซามูไร Way สิบคนนะ ทุกท่านวันนี้เราไม่ได้จะมาพูดถึงตำนานที่ถูกเล่าขานแบบผิวเผิน แต่เราจะเจาะลึกเข้าไปในความมืดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังแสงสว่างของประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น ดาบไร้เงา เพลงดาบแห่งปรมาจารย์ ผู้สร้างตำนานให้ตัวเองในฐานะนักดาบที่เก่งกาจที่สุดในยุคสมัย แต่คำถามคือ เขาเป็นเพียงนักดาบจริง ๆ หรือไม่ ในโลกที่เต็มไป ด้วยเงื่อนไขและเล่ห์เหลี่ยมของอำนาจทางการเมือง ความจริงอาจไม่ได้สวยงามอย่างที่เราคิด เขาคือยางิวมุเนโนริ บุตรชายคนที่ ห้า ของยางิวมุเนโยช ผู้ก่อตั้งตระกูลยางิว แห่งสำนักดาบชินคาเกะริว เขาเติบโตมาในยุคที่สงครามเซนโกกุยังไม่สงบดีนัก ชีวิตของเขาถูกหล่อหลอมด้วยเพลงดาบตั้งแต่ยังเด็ก ท่ามกลางบรรยากาศการฝึกฝนที่เข้มข้น และเต็มมั่มไปด้วยความเคร่งครัดที่หุบเขาเล็กๆนั้น หลายคนรู้จักเขาในฐานะอาจารย์สอนเพลงดาบให้โชกุนตระกูลโทคุกาวะ แต่มีน้อยคนนักที่จะรู้ว่า เขาคือนักรบที่ถูกกาลเวลาและหน้าที่บีบบังคับให้กลายเป็นมากกว่าแค่อาจารย์ เขาคือผู้เชี่ยวชาญด้านการต่อสู้ในความมืด การวางแผน และการกำจัดศัตรูที่อยู่เบื้องหลังความลับที่ถูกปิดผนึกไว้ในประวัติศาสตร์กำลังจะถูกเปิดเผย เรื่องราวของเขาไม่ได้เริ่มต้นจากชัยชนะอันยิ่งใหญ่แต่เริ่มต้นจากความพ่ายแพ้ที่ต้องแลกมาด้วยชีวิต เราจะพาทุกท่านย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของตำนานที่เต็มไปด้วยการต่อสู้ การทรยศ และการเอาชีวิตรอดที่แท้จริง พร้อมที่จะดำดิ่งสู่ความมืดไปกับเรา หรือยังครับ เรื่องราวของมูเนโนริเริ่มต้นขึ้นที่หมู่บ้านยางยู หมู่บ้านที่เต็มไปด้วยธรรมชาติอันสงบเงียบ และเสียงสะท้อนของการฝึกดาบที่หนักหน่วง ชีวิตของเขาในวัยเยาว์ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เพราะเขาต้องเผชิญกับเงาของพี่ชาย ผู้เป็นอัจฉริยะอย่างโยชิคาสึและมูเนอากิผู้เป็นพี่ชายอีกคนหนึ่ง มูเนโนริรู้ดีว่าเขาไม่มีพรสวรรค์ตามธรรมชาติเหมือนพี่ชาย และนั่นทำให้เขา